เศรษฐีเรือใน A ค่ะ วัฒนากรอบทอง B ค่ะบอนสีจอ B ค่ะ B ค่ะ เพราะว่ามอนเซราใบเขาจะใหญ่กว่าค่ะ B ค่ะ นางกวักใบเขาจะเรียว
เห็นแค่บางส่วนไม่ได้เห็นทั้งหมด เห็นนิดๆหน่อยๆ
โอเคค่ะ
แล้วหนูต้องทายให้ได้ว่านี่คือต้นอะไร
โอเคค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
นั่นไงโอ้โห
อันนี้ต้นขาใบตองค่ะ
นี
อันนี้เสน่ห์จันขาวค่ะ
่ นี่
อันนี้ต้นไทรใบสักค่ะ
โอ้โหยังตบมือได้แค่ทีเดียวเอง
ดิฉันคิดว่าบัวค่ะ เหมือนใบูบัวค่ะ
ซ มจนแตกนะลูก นี่คือขยายขึ้นมาจนภาพแตกเลยนะ โจทย์ต่อไปนะ หนูเห็นแค่เงา ภาพจากเงานะลูกนะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พี่ทีมงานครับ ภารกิจสุดท้ายมาเลยครับ
อันนี้เศรษฐีกระเป๋าตุงค่ะ
โอ้
รู้ยันเงา
จะเรียบสวนยมสมวิภาพรทีสโมเลงฟ้าค่ะ มาจากกัมพูชาค่ะ อยู่ชั้นป.2/3 ค่ะ โรงเรียนบ้านนันทับหวานค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกสรรพคุณเรื่องไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้มงคลค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้เหรอคะอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้น้องฟ้ารู้จักต้นไม้ได้ยังไงอะคะ
หนูเริ่มคือหนูเดินตามแม่ขายของค่ะ
อาจจะมึงไง
หนูเดินตามแม่ทุกวันค่ะ
ก็คือได้ยินบ่อยๆก็จนจำได้ปกติคุณแม่ขายของคุณแม่พูดยังไงอะคะ
ใช่ ปกติแม่ก็บอกเรื่องไม้ อันนี้ไม้ดอก อันนี้ไม้ประดับ แล้วก็อันนี้ไม้ฟอกอากาศเป็นไม้มงคลด้วย
หนูจำได้กี่ต้นแล้วตอนนี้
น่าจะถึง100แล้วค่ะ
เยอะ
นอกจากเก่งเรื่องต้นไม้เก่งเรื่องอะไรอีกมั้งลูกชอบที่สุดคือเรื่องอะไร
เต้นค่ะ
ชอบเต้นเหรอไหนไหนชอบเต้นเพลงอะไร
How you like that
อ่า
ค่ะ
ชอบใครที่สุดครับในแบล็คพิงค์
ลิซ่า
ลิซ่า
เฮ้ย เพลงโถเอ้ย ถ้าหนูชอบแบ็คพิงจริงหนูต้องรู้ ทุกเพลงของแบ็คพิงอ่ะแบ็คพิงจะต้องร้องว่าอะไรก่อนแบ็คพิง
Blackpink in the area.
ขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสาม
Blackpink in the area.
<laughs>
Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지.
Blackpink in your area.
보란 듯이.
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that?
ประมาณนี้เก่งมากเก่งเก่งเก่งโอ้ยน่ารักนี่มันลิซ่าแบบลิซ่าสองเลยนะเนี่ย
เก่งมาก
โอเค กลับมาที่เมืองไทยกัน พี่อยากรู้ว่าเทรนด์ฮิตของเด็กๆช่วงนี้ฮิตอะไรกันบ้าง
คือ1แบ็คพิง
แบ็คพิง
อะไร
ก็เซเว่น
ก็เซเว่น
มันจะมีแถม PTS มาให้ด้วย
อ๋อ ทันนะ
ก็จะมีพวกต้นไม้ค่ะ
อ๋อ ต้นไม้ทำไมต้นไม้ถึงกลับมาฮิตล่ะคะน้องฟ้า
เพราะว่ามีดาราบางคนไปถ่ายรูปด้วยค่ะ
ดาราเช่นใครบ้างเอ่ย
อย่างใครบ้างลูก
มีพี่กาละแม พี่ยาย่า พี่ณเดชน์มาแล้วก็พี่มาริโอค่ะ
พี่ยาย่าถ่ายคู่กับต้นอะไรลูก
ต้นไทรใบสักค่ะ กับต้นยางอินเดียค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่กาละแมถ่ายคู่กับลูกต้นอะไรรู้ไหม
กับว่านงาช้างค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าพี่มีเกมเกี่ยวกับต้นไม้ให้เล่นพร้อมไหมเอ่ย
ค่ะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
ค่ะ
สู้มา เอออ่ะไปไป
อ๋อทำอย่างนี้ด้วยเหรอทำอย่างนี้ด้วยเหรอเอาไปเอาไปเอาไป
ข้อแรกนะคะ ภาพไหนคือเฟิร์นสบายนาง A หรือ B
A ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดูยังไงว่าเป็นเฟิร์นสบายนาง
เพราะว่าใบของเขาจะไม่ชิดๆกัน แล้วก็ใบของเขาเล็กกว่า แล้วถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะมียาว 2 เมตรได้ แล้วก็จะเป็นพุ่มค่ะ
นิยมปลูกที่ไหนบ้างคะ
เอาไว้ปลูกตามร้านอาหาร พวกกาแฟก็สวยงามเลยหรือออฟฟิศก็ได้ค่ะ
ภาพไหนคือเศรษฐีเรือนใน
เศรษฐีเรือนใน A ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดูยังไง เพราะว่ามันคล้ายกันมาก
เพราะว่าข้าเศรษฐีเรือนในสีขาวต้องอยู่ตรงกลางค่ะ
แล้วก็ทางฟ้าคืออะไรลูก
ทางอันนี้คือกวนอิมเงินค่ะ
ทางบี อ๋อ
สังเกตได้ง่ายว่า ขอบสีเขียวของเขาอ่ะอยู่ขอบนอกค่ะ แล้วก็สีขาวจะอยู่ขอบตรงกลางค่ะ
ภาพไหนคือนางกวักคะ
B ค่ะ
อ่ะทำไมรู้
เพราะว่านางกวักใบเขาจะเรียวเหมือนรูปหัวใจค่ะ
โอเค
แล้วก็ทั้งใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยค่ะ
ต้นไหนคือวาสนา
วาสนา
วาสนากรอบทองบีค่ะ
โอเคถูกต้องค่ะ
เพราะว่าวาสน ของเขาอะสีขาวอยู่กรอบนอกแต่ว่าเขาจะมีสีเงินอยู่ ตรงกลางค่ะ
ไม้มงคลไหมคะ
ไม้มงคลนะคะ
ต้องปลูกที่ไหนในบ้าน
ในบ้านค่ะ
ภาพไหนคือบอนสีคะ
บอนสีจอบีค่ะเพราะว่าบอนสีใบเขาจะเรียวกว่าแล้วคล้ายๆรูปหัวใจค่ะแล้วก็เป็นสีเข้มกว่าด้วย
ต้นไหนคือต้นออมเงินออมทองคะ
ออมเงินออมทองเหรอคะ เอค่ะ
เอค่ะโอเคค่ะ
เพราะว่ามันใบเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีทองแล้วคล้ายๆเงินไหลมาค่ะ
คล้ายๆอ๋อ
ต้นไหนคือต้นยางอินเดีย
เอค่ะ
ทำไมมั่นใจเอ
มันสังเกตได้ง่ายมากเลยเพราะว่าใบเขาใหญ่กว่าค่ะ B คือกวักมรกตสีดำค่ะ
ต้นไหนคือเดหลีคะ
เป็น A ค่ะ
เอค่ะ
ต้นเดหลีใบเขาจะเล็กแล้วก็มันพอจับตรงนั้นเขาจะเหมือนอะไรออกมาค่ะ
มันจะมีเป็นเกสรติดมือมานิดนึงอะค่ะ
มีอีกชื่อหนึ่งไหมคะหรือว่ามีชื่อนี้ชื่อเดียวเลย
มีชื่อหนึ่งกวักมหามงคลค่ะ
แล้วภาพข้างๆนี่เป็นต้นอะไรรู้ไหมคะ
รู้ไหมคะ
รู้ค่ะดอกหน้าวัวค่ะ
ต้นไหนคือมอนสเตอร่าคะ
B ค่ะเพราะว่ามอนสเตอร่าใบเขาจะใหญ่กว่าค่ะ
แล้วภาพคือ
อันนี้คือภูฉลุค่ะแต่ว่าใบเขาจะเล็กกว่าค่ะมอนสเตอร่ามันจะเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้ด่างด้วยค่ะถ้าเราไปโดนใบมันนะคะที่มันจะเป็นรูๆอ่ะใบตรงนั้นอ่ะเขาจะขาด
อ๋อขาดง่ายเราค่อยๆเช็ดใบ
ง่าย ค่อยๆเช็ดใบเลยค่ะถ้ามันแตกใบใหม่เขาจะไม่มีรูค่ะใบโตเต็มที่ปุ๊บเขาจะมีรูค่ะ
ทั้งหมดกี่ข้อ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกทุกข้อเลย เก่งมากลูก
ก็ ไปด้วยกันตลอดตอนเช้าสมมติว่าตอนเช้า พาน้องไปโรงเรียนเลิกเรียนก็มาอยู่ที่ร้านเวลาขายของปุ๊บเขาก็ชอบเดินตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะน้อง เรียนรู้ที่คุณแม่บอกลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะน้องก็ชอบเวลาเดินขายของเนี้ยลูกค้าถามน้องก็เลยเรียนรู้ไปเองอะค่ะ บางครั้งน้องก็ไม่รู้มาถามคุณแม่คุณแม่จ๋าต้นนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ซึมซับไปเองเรื่อยๆอะค่ะดีใจค่ะน้องที่ว่าเป็นเด็กไม่ดื้อแล้วก็เรียนรู้กับเราชอบเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆเนี่ยน้องก็จะติดตามคุณแม่เรียนรู้จากอาชีพของเราอะไรเงี้ยครับ
ไม่คาดหวังว่าต้องโตขึ้นเป็นมาขายต้นไม้เหมือนคุณแม่หรือแต่น้องชอบอะค่ะน้องชอบด้านไหน จะสามารถให้น้องไปด้านนั้นได้เลยอะค่ะ
สนับสนุนพร้อมสนับสนุนลูกทุกด้าน
สนับสนุนพร้อมสนับสนุนค่ะ
แล้วฟ้าล่ะคะอยากเป็นอะไร
ไปอยู่ YG ได้ไปอยู่กับพี่ลิซ่าจะไปไหม
จะไปไหม
ไป ไม่ขายแล้วนะต้นไม้เนาะเกิร์ลกรุ๊ปเนาะ
ค่ะ
បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះน้องฟ้ามาซุปเปอร์เทนขอให้បងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយកម្លាំងใจให้น้องฟ้าเจริญๆนะจ๊ะน้องฟ้ามาจากกัมพูชาค่ะ
หนูมาจากกัมพูชาค่ะฝากติดตามหนูด้วยนะคะ มาริกาซูเปอร์เทนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านชื่อร้าน
นรงไม้ประดับค่ะ
นาลงไม้ประดับค่ะชลบุร
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ีค่ะชลบุรีพัทยาเราเองค่ะ
พัทยา เห็ดแคมตัดไม้มงคล
จัดไม้มงคลเราก็
ถูกๆค่ะ
ไปเจอได้ไหมคะถ้าสมมติ
ไปเจอน้องฟ้า
จะ
ว่า
ได้ไหม
ได้ค่ะนะ
เวลาลูกค้าเดินเข้ามาตอนรับลูกค้าว่า
เอาเลยดีคะเลือกดูก่อนได้เลยค่ะ
อยากได้ข้อมูลเดินไปถามได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ หนูมาชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ ต้นไม้มีประโยชน์ด้วยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
เอ้ย โอ้ขอบคุณค่ะ
เกิร์ลกรุ๊ปแน่นอนพี่ว่าโตขึ้น